โอเค ข้างขวาคือสามสองข้างซ้ายคือสองสาม
ยอดสุดยอด แอบฟังมาตั้งนานอ๋อ
อันนี้คือเฉลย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 นะครับ
อ๋อเฉลย อ๋อ
หรือว่า คือจริงๆแล้วอยากให้ผ่านกระบวนการคิดก่อนถ้าคิดง่ายๆก็คือตีแค่นี้เลยครับ
<coughs> ครับ
อ่าแตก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 แต่จริงๆจริงๆแล้วมันจะมีสำเนียงของมันอยู่คือ
อืมอืม
ถ้าถ้าเกิดได้เล่นกับวงบ่อยๆเนี่ยมันจะมี เอ่อเรียกว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันดีกว่ามันจะไม่
คือถ้าเกิดสมมติตีแบบถ้าอาจารย์บอกว่าตีแบบ ตะจุดตะอินตะจุดก็จะโอ้มันจะกลายเป็นแบบมันแข็งไปหน่อยเออมันมันไม่มีมันไม่มี
อ่าใช่มันจะแข็งไปนิดนึง
phrasing มันไม่มันมันไม่มีการ พูดยากนะมันแบบมัน
เรียกเพาหรืออะไรสักอย่างอ่า
เออเออสักอย่างโอเคโอเคนั่นหมายความว่าอาจารย์ครับมันจะบอกว่าตัวที่มันแบบอันนั้นต้องอันอันไหนต้องดังอันไหนต้องเบามันจะมันจะมีมันมันจะมีเรื่องตรงนี้มามามาช่วยทำให้มันมีชีวิตมากขึ้นโอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็อ่าเมื่อกี้ที่ตีให้ดูก็คือมือขวาตีสามสองกับมือซ้ายตีสองสาม
อืมโอเคครับอือฮึ
อ่า ต่อไปเรื่อง Rumba clave
คราวที่แล้วคุยกันไว้ว่าไอ้ clave มันมีสองอันใช่ไหมครับที่อาจารย์ครับมี
ใช่ครับ
son clave กับ rumba clave
ใช่ครับ
มันต่างกันยังไงอาจารย์ครับ
Rumba clave ก็คือมันจะคล้ายๆกันเลยครับมันต่างกันแค่ตัวเดียวถ้าสมมุติว่าผมกำหนดให้อันแรก กลับไปที่ Rumba อ่า son clave สามสองนะครับตัวลงตัวยก
โอเคครับ ตัวยกแล้วก็ตัวลง
แล้วก็ตัวลงใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็จังหวะสองกับจังหวะสามอ่าทีนี้เราลองตัวลง
จังหวะสองจังหวะสามอืมโอเคครับ
ตัวยก เนี่ยแหละครับความแตกต่างก็คือเอาตัวเนี้ยขยับเป็นยกก็คือหนึ่ง สองยกแล้วก็สี่ยก
และ ยก ห้องที่สองเหมือนเดิม
ส่วนห้องนี้เหมือนเดิม
สองสามเหมือนเดิม
อ่า
ฟังดีๆนะครับ Rumba clave ต่างกับ son clave นิดเดียวคือจังหวะที่สี่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
son clave จะเป็นจังหวะที่สี่ลงจังหวะแต่ในขณะที่
อ่า
Rumba clave จะเป็นจังหวะยกของจังหวะที่สี่
อ่า
ไม่งงนะครับลองดู
ลองดูครับเล็กกี้ดู พร้อม กับ
metronome metronome metronome
เมโทรนอม
น่าจะมีสปอนเซอร์
one two three four หนึ่ง และสามสี่และ
โอเค เหมือนกันถ้าเป็นเป็น เป็น Rumba clave ที่เป็นสองสาม
ครับ
ก็สลับเอาสองสามขึ้นเอาเอาสองขึ้นมาก่อนแล้วตามด้วยสามโอเค
ใช่ครับอ่าลองสองสามดูครับ one two three four อ่าถูกต้องถูกต้อง
โอเคแค่นี้เองมันก็ไม่ยากเนอะแต่ผมว่ามันยากตรงไหนรู้ป่ะ
ใช่ครับ
ยากตรงสำเนียงเพราะถ้าเกิดเราตีแบบโทษนะครับ
อ่า
เราตีแบบแข็งแข็งเหมือนหุ่นยนต์เลย มันไม่มีวิญญาณเนาะจริงๆเนาะ
อืมใช่ครับ
ลองลองสังเกตคนที่เล่นพวก Latin percussion หรือว่าเล่นจังหวะพวกนี้เขาจะแบบลองสังเกตดูว่าน้ำหนักมือเขาจะไม่เท่ากันเขาจะไม่ตีเท่ากันทุกตัวแบบ เขาจะแบบ อะไรก็ว่าไปเนาะผมว่ามันเป็นมันเป็น
ก็คือจริงๆอ่ะไอ้พวกนี้มันเป็นต้นกำเนิดของ percussion ต้นกำเนิดของพวกกลองชุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหลายๆเครื่องมารวมกันทีนี้พอมันมารวมกันเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่าเพาของเครื่องต่าง
อืมครับ ครับ อืม อันอันอันนี้มันทำให้เรากลับไปข้อสรุป กับคลิปอันแรกที่เราพูดกันก็คือไอ้ตรงเนี้ยคือหัวใจของมันก็คือ pulse pulse ก็คือภาษาอังกฤษก็คือ
ๆชีพจร
ชีพจรนะครับไอ้การเต้นของจังหวะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของจังหวะต่างๆก็คือไอ้ตรงเนี้ย ดังนั้นผมกำลังจะบอกว่าน้องๆหรือคุณผู้ชมทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะบอกได้เลยว่า โคตรได้ประโยชน์เลยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณไปคุยกับใครก็ตามที่เกี่ยวเรื่อง Latin percussion ต่างๆจังหวะต่างๆ groove ต่างๆมันเริ่มจากตรงนี้หมดเลย
อ่า
จริงไหมครับอาจารย์ครับใช่ไหมครับใช่ไหมไม่ไม่ใช่แบบว่าเราไปคุยกับคนโน้นคนนี้แล้วบอกเราไม่รู้เลยเลยอย่างน้อยๆถ้าเรารู้จากตรงนี้นะผมว่าคุยกับคนอื่นนะสบาย
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเป็นว่าไม่อายใครเนอะเนอะเนอะ
ครับ
โอเคตรงนี้มีอะไรจะเสริมไหมครับวันนี้วันนี้เราได้เรื่องรุมบ้าไปแล้วเออ Rumba clave ไปแล้ว
ก็จริงๆแล้วที่ที่อยากให้หัดเนี่ยไม่ได้อยากให้หัดจังหวะนี้คืออยากให้หัดที่เป็น subdivision คาเบตสองชั้นมากกว่า
อ๋อ
อ่าแต่ว่าต้องต้องใจเย็นๆนะครับเวลาหัดก็คือต้องค่อยๆขึ้นก็คือเอาให้ตีให้ถูกจังหวะจริงๆคือ
จัด จัด อืม
คือถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวเนี่ย เราฟังแล้วสำเนียงมันเหมือนได้แต่พอพอเราเล่นกับเครื่องอื่นหรือว่าคนที่ได้มีโอกาสเข้าห้องอัดเนี่ย
อืม
ผมว่า ตรงนี้คือสำคัญเลยเพราะเล่นผิดขยื่นไปนิดนึงเนี่ย คนที่อัดต่อเครื่องข้างหลังอัดต่อนี่ลำบากเลย
เขาจะฟังยากแล้วเขาก็จะเล่นต่อไปด้วยยากพอสมควรอืม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อ่าลอง
อยากอวดอยากอวดลองดูลองดู
ให้พี่โอเล็กลองเป็น subdivision คาเบตสองชั้นที่เปิดเป็นคาเบตหนึ่งชั้นนะครับ one two one two three ไป โอเคต่อไปสองสามครับ
โอเค สองสาม
Rumba clave สองสามครับ one two one two three ไป
one two three four โอเค
อ่าโอเคใช้ได้ใช้ได้ครับอ่า
ขออนุญาตนิดนึงนะเมื่อกี้สำเนียงผมค่อนข้างคือผมเลื่อนไอ้ตำแหน่งมือเสียงก็จะเปลี่ยนไปเราสังเกตดูดิ เพราะฉะนั้นอยากให้ใส่ใจเรื่องตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าถูกจังหวะแล้วไอ้ตรงเนี้ยกำลังจะบอกว่าค่อนข้างสำคัญถ้าเสียงเราไม่ดี
อ่า
บอกได้เลยว่าจังหวะเราก็จะไม่ค่อยดีดังนั้นต้องใส่ใจมันนิดหนึ่งอย่างเมื่อกี้ผมอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งตรงที่ว่าผม อ่าบางทีผมเมื่อยมือเลยเนี่ยพยายามพยายามตั้งเมื่อกี้อาจารย์ครับเรียกว่าอะไรนะ
เป็นกล่องเสียงครับต้องทำเป็นกล่องเสียง
เป็นกล่องเสียงเออตั้งกล่องเสียงตรงนี้ให้มันให้มันให้มันค่อนข้างจะ เขาเรียก firm ก็คือนิ่งหน่อย ถ้าเกิดผมไม่นิ่งเนี่ยมันหลุดเนี่ย เสียงมันเปลี่ยนอะไรเห็นไหม
ซาวเปลี่ยน
sound มันเปลี่ยนแล้วนะครับมันเปลี่ยนมันสำคัญมากนะครับมันมีผลต่อทุกๆอย่างเลยนั่นหมายความว่าถ้าคุณออกเสียงไม่ดีแล้วคุณคุณคุณเละแน่นอน หรือว่า เนี่ยเสียงมันไม่เหมือนกันละ ต้องใช้วิจารณญาณตัวเองใช้หูตัวเองฟังว่าอันไหนเสียงไหนมันเพราะเสียงมันดี เออ โอเคประมาณนี้นะครับโอเคนี่ผมผมขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงเพราะผมว่ามันสำคัญอะเรื่องไอการที่ปล่อยเสียงที่มันออกมาไม่ดีเนี่ยมันมีผลต่อคนข้างๆแน่นอนใช่ป่ะอาจารย์กัมอาจจะรู้สึกว่าเมื่อกี้เฮ้ย
โอเคครับ
พี่เล็กตีแล้วเสียงแปลกๆผมพลาดเองผมอาจจะวางกล่องเสียงได้ไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยโอเคนี่คือตัวอย่างนะครับที่ไม่ดีนะครับโอเค
โอเคครับ
<laughs> เราจะพูดทำไมเนี่ย
ก็ให้มีหลายๆแบบหลายรูปแบบ
จะได้รู้จะได้รู้ว่าเออบางทีมนุษย์เรามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะมีหลุดนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของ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 การทำคลิปอะไรพวกนี้ด้วยโอเค
ครับก็เหมือนเดิมครับทิ้งท้ายก็
อืม
อยากให้หัดมือขวาเป็น Rumba clave สามสอง มือซ้ายเป็น Rumba clave สองสาม
เดี๋ยวก่อนขอไปหัดก่อนตอนนี้ทำไม่ได้บอกตรงๆจะกำมามาเล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
อ่า ลองดูครับพี่ไม่ยากครับไม่ยากครับ
เดี๋ยวขอเวลาไปหัดก่อนเพราะช่วงนี้ตั้งตั้งพวกเราจะได้อยู่บ้านกัน เยอะขึ้นบ่อยขึ้นนานขึ้นแล้วสัญญาว่าจะไปหัดนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันคลิปหน้าว่ามีอะไรจะมาคุยกันอีกนะครับ
ได้ครับ
โอเควันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ